สวัสดีทุกท่านครับ ผมขอนำเรียนทุกท่านเกี่ยวกับวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ และแผนพัฒนา BRU สู่การเป็น University of Globalization ดังต่อไปนี้ครับ คำว่า Globalization มาจากคำสองคำคือ Globalization และ Localization โดยในบริบทของ BRU หมายถึงการขับเคลื่อนพัฒนา BRU สู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการนำท้องถิ่นสู่สากล ด้วยกลยุทธ์ดังต่อไปนี้คือ 1. กำหนดนโยบายมหาวิทยาลัยให้ชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ คือ BCG โมเดลในรูปแบบจตุรภาคี 2. ขยายผล BCG โมเดลไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ คือ SDGs จำนวน 17 ข้อ 3. กำหนดนโยบายของมหาวิทยาลัยเพื่อเข้ารับการจัดอันดับด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างมหาวิทยาลัยและชุมชน SCD Sustainable Community Development University Ranking โดยตั้งเป้าหมายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อยู่ในอันดับท็อป 3 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 4. พัฒนา BRU สู่การจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก World Ranking University โดยตั้งเป้าหมายเป็นท็อป 800 ถึง 1,000 ของ THE Time Higher Education และท็อป 3 ของ Webometrics 5. ร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นในการสร้างสรรค์และพัฒนาหมู่บ้านนวัตกรรมเพื่อสังคม SIV Social Innovation Village ให้เป็นต้นแบบและขยายผลให้ทั่วพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ 6. ขับเคลื่อนพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเป็นเครื่องมือเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy ที่มาจากองค์ความรู้และการวิจัย โดยเชื่อมโยงเข้ากับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น 7. ผลักดันงานวิจัยเชิงพื้นที่ Area Based Research ให้เข้าสู่เวทีระดับนานาชาติ 8. พัฒนาและหนุนเสริมให้อาจารย์เข้าสู่ตำแหน่งวิชาการ ด้วยผลงานรับใช้ท้องถิ่นและสังคม ปีละอย่างน้อย 1-2 ท่าน และ 9. พัฒนา BRU สู่ความเป็นนานาชาติ Internationalization ด้วยการสนับสนุนคณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา ให้ไปศึกษาดูงาน ฝึกงาน และทำวิจัยที่ต่างประเทศ พร้อมทั้งเชิญศาสตราจารย์อาคันตุกะ Visiting Professor มาสอนและทำวิจัยร่วมกับคณาจารย์ที่ BRU ขอบพระคุณพี่น้องประชาคมชาว BRU ทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ